แพท ณปภาล่องเรือที่อิตาลี คลิปนี้โฟกัสแค่ความหวานไม่ได้จริงๆ ทำเอาแฟนๆยิ้มตามไปด้วยเลยสำหรับความฮาความน่ารักของคู่แพท ณปภากับหวานใจหนุ่มรุ่นน้องพีชานนท์ที่เข้ามาทำให้แม่แพทกับน้องเรซซิ่งมีสีสันมากยิ่งขึ้นและหลังจากที่เห็นทั้งคู่แพทและพีขยันพากันไลฟ์สดขายของกันตลอดแทบทุกวัน ล่าสุดแพทและพีก็ได้เวลาพักผ่อนไปเที่ยวกันบ้าง แถมทริปนี้บินไปไกลถึงยุโรป และภาพหวานๆล่าสุดที่แพท ณปภาได้โพสต์คลิปแห่งความสุขล่องเรือที่อิตาลีท่ามกลางอากาศหนาวๆก็ยิ่งดูอบอุ่นโรแมนติกมากขึ้นไปอีก เรียกได้ว่าทั้งคลิปเห็นแต่รอยยิ้มกว้างที่มีความสุขของแพท ณปภาค่ะ และคลิปนี้ก็ได้โฟกัสแต่ความหวานไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามีคอมเมนต์ชมความหล่อของพีชานนท์ เช่น พ่อหล่อแพงมากลุคนี้ พ่อดูดีเลย พ่อหล่อมาก พ่อพ่อคือหล่อ แม่คนนี้เคมีเข้ากับแม่สุดๆ แม่ผู้ชายหล่อโฮก แฟนแม่แพทอย่างหล่ออะ หล่อมากพ่อพี พ่อพีหล่อมาก และอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ